หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะนอนดึกแล้วก็ตื่นสาย คุณไม่อยากจะตื่นแต่เช้าหรอก คุณรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ และคุณก็พบว่านาฬิกาปลุกเนี่ยมันปลุกคุณทุกๆเช้า และคุณรู้สึกว่าการทำงานของคุณกับเวลานอนเนี่ยมันช่างไม่เข้ากันซะเลย สุดท้ายคุณก็ต้องลุกไปจากเตียง ด่าที่ทำงาน ด่านาฬิกาบ้าง ว่าทำไมต้องปลุกฉัน ฉันรู้สึกขี้เกียจที่ฉันจะต้องลุกขึ้นไปทำงาน บางทีคุณอาจจะเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิต ด้วยการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆด้วยการที่เริ่มต้นเข้านอนเร็วกว่าปกติครึ่งชั่วโมง อย่าประสบความสำเร็จมากขึ้น ลองฝึกนิสัยเล็กๆที่คุณใช้ชีวิตประจำวันดู นอนเร็ว ตื่นเช้า และคุณจะพบว่าวันทั้งวันของคุณนั้นจะเริ่มดีขึ้น สดใสมากขึ้น มีพลังมากขึ้น ชีวิตที่ประสบความสำเร็จมันเกี่ยวกับการฝึกนิสัยเล็กๆ และมีการเคลื่อนไหวในเชิงบวกที่เราทำในชีวิตประจำวันทุกวัน สิ่งที่คุณทำในชีวิต เวลาที่คุณทำงานเนี่ยมันก็มีพื้นที่เดียวกัน เช่น คุณขี้เกียจตอนตื่น คุณก็จะขี้เกียจตอนที่คุณทำงานด้วย ชีวิตมันเป็นเรื่องเดียวกัน นั่นก็คือแฟ้มเดียวกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นจงก้าวออกมาให้คุณเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย ปรับนิสัยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อย่าเปลี่ยนทั้งหมด จงรู้ว่าคุณเป็นใคร และรู้ว่าคุณเป็นใครที่ตัดสินใจที่ถูกต้องในชีวิต ที่จะนอนเร็ว ตื่นเช้ามากขึ้น และเป็นคนที่ทรงพลังมากขึ้นในตอนเช้า ชีวิตคุณเนี่ยมีการตัดสินใจอยู่หลายครั้งในชีวิต เพื่อเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีมากขึ้น แต่แน่นอนว่าชีวิตคุณเนี่ยจะแตกต่างออกไปเพียงแค่คุณเนี่ยกล้าตัดสินใจอย่างเด็ดขาด คุณอยากจะมีเวลามากมาย คุณอยากจะสร้างชีวิตที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุข คุณอยากจะมั่งคั่ง ร่ำรวย และในการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายสำหรับคุณ คุณจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ไม่ว่ามันจะหมายถึงอะไรก็ตามในตอนนี้ แต่คุณจะต้องตัดสินใจ คุณจะต้องรู้ว่าคุณเป็นใคร ไม่มีใครมาตัดสินใจแทนคุณได้ ว่าคุณจะไปทางไหน คุณเพียงแค่ต้องตัดสินใจ คุณจะเอาจริงกับตัวเองแล้ว คุณจะเริ่มฝึกนิสัยเล็กๆ จากการที่คุณตื่นจากที่นอนนี่แหละ และคุณทรงพลัง ไม่ใช่ว่าห่อเหี่ยว ดังนั้นคุณจะต้องฝึกให้ตัวเอง มีวินัยในการควบคุมทุกสิ่งที่คุณต้องการควบคุมมัน และคุณจะมีวินัยควบคุมทุกสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้น คุณต้องมีระเบียบวินัย เพราะระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยกระตุ้นให้คุณรู้ว่า คุณเป็นใคร และแน่นอนว่าเมื่อคุณรู้ว่าคุณเป็นใคร จะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้ ดังนั้นจงใช้วินัย จงสร้างวินัย เพื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด ที่มันอาจจะเข้ามาพบเจอคุณ เมื่อคุณเนี่ยอยากจะไปสู่ความสำเร็จ อย่าไปกลัวทุกอย่างที่คุณต้องเจอ และอาจจะเจอในวันข้างหน้า อย่าไปกลัวมัน เพราะว่าการแสดงออกที่แท้จริงของคนที่ประสบความสำเร็จคือ ยังคงมีวินัย รักษาวินัยที่สัมผัสได้ และรู้สึกถึงวินัยจริงๆ ไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไร จริงจังกับตัวเอง จริงจังที่จะบรรลุผลความสำเร็จที่ต้องการ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่มักจะอ่อนแอกับการมีวินัย อ่อนแอต่อคุณลักษณะ อ่อนแอต่อคุณสมบัติต่างๆ พอเจอสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป ชีวิตของคุณหากคุณจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อจะเปลี่ยนชีวิต จงเลือกสิ่งที่คุณรักที่สุด จงเลือกสิ่งที่คุณทรงพลังกับมัน จงเลือกสิ่งที่มันเป็นคุณจริงๆ และคุณจะแข็งแกร่งขึ้น เพราะว่าเมื่อคุณรักมัน คุณก็จะมีวินัยเกี่ยวกับมัน เมื่อคุณรักมัน คุณจะเต็มใจใช้เวลาและความทุ่มเททั้งหมดของคุณเพื่อสิ่งนั้น จงรู้ว่าคุณเป็นใคร จงเต็มใจที่จะยอมรับเงื่อนไข การที่คุณจะรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณต้องรู้ว่าคุณยังดีไม่พอ คุณยังฝึกได้อีก คุณยังใช้ความสามารถได้อีก และมันใช้แรงกดดันมากๆ ที่จะต้องใช้ความสามารถของคุณ ในการจ้องมองสถานการณ์ที่คุณรู้ว่าตอนเนี้ย คุณยังไม่รู้อะไรเลย คุณอ่อนแอ เมื่อคุณกล้าเผชิญหน้าที่จะมองสิ่งนั้นจริงๆ และไม่ปล่อยให้ทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าที่เรียกว่าปัญหา มันส่งผลต่อความรู้สึกที่คุณรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร และเพื่อที่คุณเนี่ยจะยังสามารถไปต่อได้ คุณต้องสร้างโมเมนตัมของชีวิตที่เรียกว่าวินัย และรู้สึกเลยว่าฉันเนี่ยเป็นใคร คุณจะต้องเข้าใจว่าตอนแรกเนี่ยที่คุณเริ่มฝึกอะไรบางอย่าง หรือวินัยมันจะแย่มากๆ มันทำไม่ได้หรอก มันทำไม่ประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วความสำเร็จเนี่ยมันไร้ขีดจำกัด แค่คุณดันมันออกไป ดันมันออกไปทุกวัน ยังคงเคลื่อนไหว เต็มใจที่จะไปให้ไกลกว่าเดิม เต็มใจที่จะเคลื่อนไหว กว่าที่คุณเนี่ยเคยทำมาในชีวิตซะอีก ไปให้สุด ไปให้แบบจริงจัง เด็ดขาดกับชีวิต อย่าใช้เส้นทางระยะสั้น แต่จงมองถนนที่มันยาวกว่านั้น แล้วก็ก้าวต่อไป ตัดสินใจที่จะจริงจังกับความฝันตัวเอง อย่าทำให้ทุกอย่างมันสบายเกินไป มันไม่มีหรอกความสบายในการที่จะใช้ชีวิต มันไม่มีอะไรที่คุณจะสบายใจ ถ้าคุณจะก้าวไปข้างหน้า คุณต้องเชื่อว่าคุณผ่านไปได้ สร้างวินัยและรู้ว่าคุณเป็นใคร นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดที่คุณจะใช้ชีวิตของคุณ และนี่แหละคือความหมายของการมีชีวิตอยู่ คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณเกิดมาทำไม คุณเริ่มที่จะมองกลับมาที่ตัวเอง คุณเริ่มที่จะทบทวน คุณเริ่มที่จะเฝ้าดูชีวิตของคุณ เติบโตไปวันละเล็กวันละน้อย จงบอกตัวเองว่าถ้าฉันยังไม่ได้สิ่งที่ฉันต้องการ ฉันจะไม่ยอมหยุด ฉันจะไม่ยอมหยุด ฉันจะไป ฉันจะไปข้างหน้าเท่านั้น จงดันตัวเองไปอีก บอกตัวเองว่าอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ได้อีก ได้อีก และคุณจะเต็มใจทำสิ่งที่แตกต่างออกไป ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ เพราะคุณเต็มใจรับเงื่อนไขตอนที่คุณเริ่มต้น มันจะยาก มันจะลำบาก แน่นอนว่าคุณก็แค่สร้างกลยุทธ์เพื่อเปลี่ยนทิศทาง คุณจะไม่เปลี่ยนเป้าหมาย แต่คุณจะเปลี่ยนทิศทางทุกอย่าง เปลี่ยนวิธีการเพื่อไปสู่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และหลังจากนั้น ชีวิตเนี่ยจะเริ่มไม่เข้าใจคุณ จะเริ่มทุบตีคุณ จะเริ่มสร้างแรงเสียดทานให้กับคุณ เพื่อถามคุณอีกครั้งว่าคุณอยากเป็นคนคนนั้นจริงไหม แน่นอนเวลาที่เราเจอปัญหา บ่อยครั้ง บ่อยครั้ง เราก็อ่อนแอมากขึ้น โอ้ไม่เป็นไรเลิกทำเลยดีกว่า แต่เชื่อเถอะว่า คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร ต่อให้แรงเสียดทานจะกลายเป็นบททดสอบที่พระเจ้าส่งมาให้กับพวกเรา แต่เราก็จะผ่านมันไปได้ เราจะสร้างวินัยมากขึ้น เข้มแข็งแข็งแกร่งมากขึ้น เราจะทำให้ความกลัวมันกลายเป็นศิลปะของการใช้ชีวิต เชื่อเถอะว่า ถ้าคุณรักความกลัว ความกลัวจะกลายเป็นศิลปะที่เปลี่ยนคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ชีวิตที่ประสบความสำเร็จมันคือการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า จงรู้ว่าคุณเป็นใคร จงรู้ว่าตัวเองไร้ขีดจำกัด จงลุกขึ้นแต่เช้า จงตื่นนอนแต่เช้า นอนให้เร็ว แล้วฝึกวินัยนี้ เมื่อตื่นขึ้นมา คุณจะออกกำลังกาย คุณจะนั่งสมาธิ คุณจะทรงพลังที่สุด จงเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ของตัวเอง ด้วยการฝึกจากนิสัยเล็กๆ และระหว่างวัน คุณจะมีวินัยในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเริ่มวัน ระหว่างวัน และสิ้นวัน คุณจะเป็นคนที่มหัศจรรย์ตั้งแต่ตื่นนอนระหว่างวันและก่อนนอน ทำอย่างนี้ทุกวันต่อเนื่อง สร้างโมเมนตัมต่อไป แล้วคุณจะรู้เลยว่าทำไมคุณจึงอยู่ตรงนี้ จุดที่ประสบความสำเร็จ คุณจะภูมิใจในตัวเอง ช่วงเวลาที่ยากที่สุด คุณจะเป็นคนนั้นที่ยังอยู่ คุณจะต้องรู้ว่าคุณเป็นใคร และจงเชื่อเลยว่า ความมืดมิดและความเงียบ จะเป็นตัวบอกว่า คุณสมควรแล้วที่จะหยุดตรงนี้ จุดที่คุณประสบความสำเร็จ จงรู้ว่าคุณเป็นใคร แล้ววางใจในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น มีวินัยทุกวัน สร้างนิสัยเล็กๆทุกวัน และคุณจะกล้าพูดคำว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จที่แท้จริง Motivation Podcast สวัสดีครับ